จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อแอป ตัวนี้จะไปเป็นแอพพลิเคชันของ YouFs-A เป็นตัวใหม่ของทางร้านเรานะครับ เริ่มต้นด้วยการที่เรามาดูที่ตัว คิว อาร์ Code อยู่ตรงคอตรงเนี้ยจะมี คิว อาร์ Code นะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วจะใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android โดยการที่จะใช้กล้องสแกนออกไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการขึ้นดาวน์โหลดให้นะครับ นี่ครับ พอเราทำการดาวน์โหลดปุ๊บ ครับ พอดาวน์โหลดจะเป็นตัวบนนะครับ เป็นตัวใหม่ YouFs-A เข้ามาปุ๊บเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย เราจะต้องทำการสมัครนะครับ ใช้อีเมล แล้วก็ตั้ง password ของเรา เราถึงจะเริ่มใช้โปรแกรมได้ แต่ตรงเครื่องนี้สามเราลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเรามาดูที่ตัวรถกัน เราจะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ครับ มามาดูที่ตัวรถเนี่ย มาดูที่ตัวก้านเบรกนะครับ คันเร่งนะครับ กดค้างไว้นะครับ เราค่อยกดเครื่อง เปิด กดค้างไว้นะครับ พอมีเสียงปี๊ดปุ๊บ เราก็ปล่อยทั้งคู่ จากนั้นเรามาดูที่ตัวเครื่องมือถือเรา เราก็จับการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เขาจะเจอเลย เจอปุ๊บเราก็กดแอดนะครับ รอสักครู่หนึ่งจนเขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ การเชื่อมต่อจะสมบูรณ์เรียบร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นจะขึ้นหน้าตาแอปพลิเคชันจะขึ้นแบบนี้เลย ซึ่งในแอปพลิเคชันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งแต่มีระบบล็อกความเร็ว เปิดปิดไฟหน้า หรือการสตาร์ทแบบสตาร์ทแบบ non zero หรือแบบ zero start ก็มีการเลือกเลือกโหมดนะครับ โหมดเนี่ยถ้าอยู่ที่ตัวหน้าจอเขาจะเลือกได้แค่ Eco D แล้วก็ S แต่ถ้าเกิดมาเลือกในแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีโหมด Walk ด้วย โหมด Walk คืออะไรก็คือการที่เราบางทีเราใช้งานสกูตเตอร์อยู่บนฟุตบาทอย่างเงี้ยเขาจะล็อกความเร็วของเราอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พร้อมกับมีไฟหน้ากระพริบเพื่อเตือนผู้ใช้ทางร่วมกับเราอย่างเงี้ยครับว่าเอ่อให้มีความระมัดระวังกับสกูตเตอร์ของเราด้วยนะครับ แล้วก็มีการล็อกสกูตเตอร์นะครับ แล้วก็โหมดของการตั้งความเร็วที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับ Eco D S limit ความเร็วไว้เท่าไหร่เราก็สามารถตั้งได้ แล้วก็ดูสถานะรถได้นะครับ